ครับสวัสดีครับทักทายทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดี
เป็น
สวัสดี
ครับ
ไงครับความรู้สึกวันนี้จะ
ครับสวัสดีครับ
on อี พี แรกแล้วเป็นไงฮะความรู้สึก
ให้เราแนะนำตัวก่อน
แนะนำ
อะไรอ่ะ
แนะนำตัวก่อน
ตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
อ๋อเดี๋ยว
เออไม่รู้จักลำดับอะไรกับเขาเลย
ขอโทษครับ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองแนะนำตัวสิ
จากคนอายุน้อยสุด
รับบทเป็นอะไรคะ
อืม
อิส
อ่าสวัสดีครับอู๋ครับผม
มองกูด้วย
เออแล้วบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นเมฆครับ
เออ
ครับเดี๋ยวรับโทรศัพท์สักครู่หนึ่งนะครับขอโทษ
เออ
เออโหแรงมา
เอ อ
ก
มึงเขาให้สิบเขาให้สิบห้านาทีมึงเออ
เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับบูมนะครับรับบทเป็นเดชครับ
ครับ
เธอดีกว่าฉัน
เออ
เธอเด็กกว่าฉัน
นี
เออว่ะใช่สวัสดีอ๋อตามตามลำดับเด็กอ๋อ
่นี่ จะเป็นได้ได้
เออ
สวัสดีครับ
เลย
innsarin ครับรับบทเป็นรติครับ
ครับ
เออ
เออ
สวัสดีครับเกรทครับรับบทธีรธรครับ
อ่
อ่า
ก็พวกเราทั้งสี่คนเป็นนักแสดงจากเรื่อง
า
จารึกรติ
จารึกรติชานะ
รัตติชา
ชา
ครับ Memoir of
Memoir of รติ
ขอชัดๆได้ไหมชื่อซีรีส์มันอ่าน
รติครับ
ไม่ยาก
ยากนะแฟนๆ
ไม่ยาก
อ่า
จารึกรติชา
จารึกรติชา
อันนี้ยากยาก
ภาษาอังกฤษเป็นยังไงครับ Memoir
Memoir of รติ
of รติ
อ่า
อ่า
มึงทำให้มันยาก
พอดูจากชุดแล้ว
ครับ
ครับผม
เออก็คือไม่ได้แบบดูเป็นยุคสมัยนี้นะคะ
โอ้ยผมกัดอ่ะ
จริงเหรอครับ
เป็นสมัยไหนครับ
จริงเหรอ
อ่านั่นแหละค่ะอยากรู้ว่าในสมัยไหนคะพี่บูม
เออ
อันแน่
ส่งคืนด้วย
แน่แน่
กูเบื่อการสัมภาษณ์ของมึงมากเลยอ่ะ
พี่อินไลฟ์
มันไม่ได้ใจความเลยอ่ะอ่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
โอเคเป็นไงเป็นไงความรู้สึกความรู้สึกวันนี้
เออ
เป็นซีรีส์
เป็นไง
ครับผม
พีเรียด
ใช่
วายเรื่อง
อ่า
อ่า
แรก
ครับ
ครับ
ประเทศไทย
นั่นแหละครับเออ
จริงปะเนี่ยของประเทศไทย
หรอ
ของ
เลยเหรอครับ
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ของจี เอ็มเอ็ม ที วีของ จี เอ็มเอ็ม
ของเจมทีวี
ของจี
ทีวี
เอ็ม ทีวี
ขอโทษขอโทษของของ จี เอ็ม ที วี
ใช่
ครับก็จารึกรติชาเป็นซีรีส์ Y Boy Love เรื่องแรกของ
ครับผม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับแล้วก็
ครับผม
ครับ
ที่เป็น period ด้วย
ครับ
ใช่
period ก็เมื่อกี้ที่ถามยุคใช่ไหมครับก็เป็นยุคอ่าสมัยประมาณรัชกาลที่หก
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับผม
ครับ
แล้ว
อืม
อืม
ไกลอืม
ก็ไม่ไม่
หรอฮะ
ไกลอยู่นะ
ไกลไกลอยู่แต่ไม่ได้ไกลมาก
เธอ
เกิดเกิดปีไหนจ๊ะ
ประมาณหนึ่งถึงสองพันกิโลได้
ซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้พอด้วยความ
ครับ เขาไม่เข้า
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอา ครับได้เลยครับ
อ่าเพราะด้วยความที่ซีรีส์มันเป็นพีเรียดเนาะ
ครับ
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 แปลว่าภาพในเรื่องมันก็ต้องแบบเอ
อืม
อืม
ครับผม
อยากใช่ไหม
สวยงาม
ภาพภาพในเรื่องจะสวยงามอยู่แล้วครับผม
ครับ ก็
อะไรที่มันยากสุด
ยากสุดเหรอ
เราที่เราเข้าฉากแล้วโอ้โหทำทำแบบนี้ได้ด้วย
โหยากสุดต้องถามคนนี้คนนี้เจอสิ่งที่
ใช่
ไม่ผมว่ายากสุดอ่ะอ่าแล้วแต่ตัวละครแล้ว
ยากสุด
อ่า
อ่า
แต่ละตัวละครก็มี
แล้วแต่คน
ใช่
ความยากที่แตกต่างกันเนาะ
แต่ถ้าองค์รวมสิ่งที่ยากก็คือน่าจะเป็นเรื่องอากาศของ
ใช่
อ่
อ่าใช่ใช่
ประเทศไทยกับสถานที่
าใช่
เพราะว่าเราแต่งตัวแบบนี้นี่แหละ
ใช
ใช
แต่ว่าถ่า
่
่
ย outdoor ตอนหน้าตอนหน้าร้อนครับ
ใช่แล้ว
โอ้ก็ก็เป็นภาษา
ภาษาพูดแต่ว่าก็จะมีความคล้ายๆครับแต่ว่าจะมีบางคำแล้วก็พวกคำอุทานต่างๆบางทีต้องถาม ChatGPT ก่อน
นี่
ว่า <laughs> หรือว่าถามผู้กำกับก่อนว่าพูดได้ไหมครับ
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
อืม
ขอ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 นิดนึงอันไหนที่เรารู้สึกว่า
ไปเลย
อันนี้ผมเอาจริงผม
โอ้มันไม่ใช่ภาษาเรา
คุณพระอย่างเงี้ย
คืนแชทไปแล้วคืนน้องไปแล้ว
คือน้อง
แต่
คุณคุณคุณพระ
ไปแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นราชาศัพท์
ราชาศัพท์
ใช่
ที่ที่เยอะครับ
อ่า
อืม
หรือ
เพราะว่า
คุณพระ
สรรพนามเวลาเรียกแทนตัวแต่ละคนอะไรเงี้ยมากกว่าครับใช่
อืม อย่างเช่นแนะนำตัวชื่อเต็มหน่อยครับ
โอ
โอ้ย้เริ่มจากพี่เกดเลยครับ
ย
อ่าแนะนำตัวชื่อเต็มหน่อยครับอืม
อ่ะขอ
ครับผมพระสุรธีธรรมชนะพิษครับ
อืม
อยากให้แนะนำ
อ่ะ
อ่
เหมือนเหมือน
เริ่มเลยมา
า
ในในละครอะในซีรีส์อะ
เลยเหรอครับ
เออเลยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ย
อ่ะ
สวัสดีครับหม่อมหลวงเดชาภัทรพีสุริยกรครับ
โอ้โ
นี
นี
ห เป็นหม่อมกระห
่
่
หรือเรียกสั้นๆว่า
ลวง
นายน้อยเดชครับ
อ่า
นี่ครับผมผมชื่อยาวที่สุดแล้วครับผมสวัสดีครับกระผมไอเมฆครับ
จริงครับ เรียกเต็มๆว่า
ไอเม
เรียกย่อๆว่า
ฆเมฆ
โอเค
<laughs> มีครบด้วย
ของผมเหมือนกันครับชื่อรติครับ
ครับ
แล้วก็เรียกว่ารติครับ
เรียกยาวๆล่ะ
รติ
ช่วยด้วย
มีแผน
อะไรกันครับเนี่ย
พอสังเขปให้หน่อยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไง
ครับ
ได้ก็จริงๆแล้วตรงตามชื่อเรื่องเลยครับจารึกรติชาถ้าแปลตรงตัวเนี่ยก็คือสมุดบันทึกของรตินะครับ
ครับ รัติชาครับ
ก็จะเป็นการก็คือผมนั่นเองครับ ก็คือ
ครับ
ผมเนี่ยเริ่มเรื่องมาก็จะเห็นกันวันนี้แล้วแหละ อี พี หนึ่งก็คือการเดินทางจากประเทศฝรั่งเศสมาที่ประเทศไทยสยามประเทศนะครับนะโมเมนต์นั้นเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับพิธี
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับ เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เลี้ยงพระพี่เลี้ยง
พระพี่
เออ
เป็นพี่
เลี้ยง
ใช่ไหมพระพี่เลี้ยงพยายามเติมพระให้มันดูเป็น
เลี้ยง
ครับ
แบบว่าราชาศัพท์เออ
ให้มันดู ราชาอาไม่ไม่ใช่ราชาศัพท์จ้ะ
เออคือคอยเอออ่าเป็นพระพี่เลี้ยงคอยคอยแบบพาไปเที่ยวพาไปกินพาไปช็อปพาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะต่อต่อเนื่องต่อเนื่องไปต่อเนื่องไป เออ อ่าฮะ อ่าพาไปเปิดหูเปิดตาเพราะว่าเขาไม่ได้กลับ่
ใช
ไม่ได้กลับเมืองไทยมานานมากแล้ว
ได้มานานแล้ว
สโลแกน
เพราะว่าเขา
ใช่ครับ
เวอร์
ถูกเอานำไปเลี้ยงอยู่ต่างอยู่ฝรั่งเศส่
ใช
นานมาก
แล้วก็แบบก็เลยเป็นความสัมพันธ์ของของคู่นี้แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยเป็นคุณครูสอนภาษาฝรั่งเศสที่โรงเรียนด้วยก็จะ
ครับ อือฮึ
อืม
มีนักเรียนของผมนะฮะนายน้อยเดชแล้วก็
ครับผม
พะโลงของผม
พาลงจริงๆพาลงหน้าห้องนะครับ
พันโลงพันโลงแห่โรงเรียน
ครับ
แล้วก็คู่นี้เขาก็จะเป็นยังไงบ้างครับคู่คุณ
คู่ผมนะครับเจอกันครั้งแรกก็ต่อยกันเลยครับ
นี
เออ
ใช่แล้วต่อยกันเลยเนี่ยเหมือนเนี่ยมันเป็นอ่าเขาเรียกว่ามวยอะไรนะมวยตับจาก
่
มวยตับ
ใช่
ซึ่งจะปิดตาต่อยครับผมแล้ว
จากครับ
ครับ
ก็เหมือนกับแบบเขาว่าปิดตาไว้อยู่แล้วแล้วเขาก็ท้าว่าไหนใครจะมาต่อยกับข้าเพราะว่าอ่าตามตามเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นเซียนมากมวยมวยตับจากเนี่ยเขาจะเซียนเลย
ครับ
อือฮึ
ก็คือจะมั่นใจเป็นคนมั่นใจ
ใช่ด้วยด้วยความที่อ่าเขามีสามัญสารศักดิ์แล้วก็มีแบบการเรียนเขามีแบบการเรียนรู้มาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทริคในการใช้ต่อย
ครับ อืม
อ่าแล้วก็จะชนะมาตลอดอย่างเงี้ยแล้วเมฆ
อ่าฮะ
อืม
เห็นปุ๊บเมฆก็เลยเข้าไปต่อยด้วย
อ่า
ก็เลยเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกัน
ใช่
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกัน
ถูกไหมครับ
ต่อยพี่บูมเหรอ
อะไรนะครับ
กล้าต่อยพี่บูมเหรอ
โอ๊ยต่อยตลอดอยู่แล้วทุกเรื่อง
จริง
ก็น่าจะเห็นมานะครับตั้งแต่หลายๆเรื่องมาก็ต่อยกันตลอดเลย
ถูก
เพราะว่าเรื่องอื่นปกติจะโดนคนอื่นต่อย
ใช่
อ่า
แล้วไม่รู้จะไปลงที่ไหนมาลงที่นี่
ใช่ อืมใช่
จบ
แต่พอในเรื่องฐานันดรเราต่างกันมากเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ใช่
ใช่ครับต่างมากๆเลยเพราะว่าเขาเป็นอ่าถ้าถ้าตามในเรื่องจะเป็นอะไรนะเป็นเหมือนคนมียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย
ใช
ครับ
ครับส่วนตัวเม่ฆนะไม่มี
เป็นท่านหมื่นท่านหมื่น
ใช่แล้วตัวเมฆไม่มีเลยเป็นบ่าวเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นบ่าวรับใช้
ใช่เป็นบ่าวรับใช้
สะอื้นสะอื้นสะอื้น
เป็นจะจะจะอืนอะไรอะ
อ้าว ให้มันดูเศร้าให้มันดู
เป็นบ่าวแล้วก็แบบ
ให้ดูน่าสงสารให้ดูน่า
เศร้าให้ดูเศร้า
เป็นบ่าวแล้วก็จนมากๆ
สงสาร
อ่า
ไม่มีเงินต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าขมวดแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของอ่าต่างวรรณชนชั้นครับ
<laughs>
ใช
ครับ
แล้วก็
่
อ่าการที่รักกันไม่ได้เพราะว่าเป็น boy love เนาะในสมัยนั้นก็คือแบบ
ใช
เป็นรั่กต้องห้าม
มันไม่ใช่ที่ยอมรับเป็นรักต้องห้ามครับ
อันนี้คือเขาต่างกับที่ชนชั้นของเราเหรอคะ
ของเราส่วนใหญ่จะโฟกัสที่พี่เกรซบอกเลยเป็นรักต้องห้าม
เป็นรักต้องห้ามครับ
ก็คือสมัยนั้นแบบเขาเรียกว่าชายรักชายถือว่าผิดกฎหมายด้วยที่ที่ที่จะเล่าในเรื่องของจารึกอะครับ
ใช่ ใช่ เราจะถูกลงโทษ
ใช่
เราก็เลยต้องต้องแอบแอบกันไป
อืม
ใช่
แต่ไปทุกที่ที่คนเขาไปกัน
จริง
อืม
แอบกี่โมง
เราก็เลยแอบแอบไปด้วยกันไปงานวัดอืมแอบไปลอยกระทง
เออ แอบไปงานวัดด้วยกัน ไปแอบไปไหว้พระอืมอืมแอบ
แอบไปงานประจำปี
ก็ feel feel เหมือนสหายไปเที่ยวกัน
ไปพายเรือ
ใช่แต่ว่าเขามีแบบแอบจับมือกัน
เป็นสหาย
จริงเหรอ
เฮ้ยมันเป็น moment เออ
ความข้างรักของเขาเนี่ยคู่เนี้ย
ฮะ คู่นี้จะ sweet
สวีท
คู่นี้จะ sweet
หวานหวานตามง้องอนกันอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวจะเห็นในอี พี หนึ่งก็จะรู้สึกว่าอืมเหมือนตอนจบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอา
เออมาจบเลย
มัน sweet ไง
เอา
หมายถึงว่า
เอาข้ามไปเลยเหรอ
วันนี้เรายังไม่ได้ดูตอนแรกเลยเราจบเลยเหรอ
มันคือโอ้มันแบบ happy ending แล้วตั้งแต่ อี พี หนึ่งเงี้ยครับเออ
อ๋อ
พอ อี พีสองอ่ะ
โอ้โหขมเลย
<laughs>
เราเล่นนะ
ใช่
เขาบอกห้ามขม
เออไม่ขมไม่ขม ครับผม
เอ่อ spicy ครับ
อ่
อ่าจริงจริงก็
เผ็ดร้อนเผ็ด
า
จริงนะ
ร้อน
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
คู่นี้เขาจะเน้นเผ็ดร้อนครับ
ใช่
เข้มๆหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนะ
อืม
ลุยลุยครับลุย
คู่เขาเผ็ดร้อนตลอดเลย
ขาวๆหน่อยครับคู่นี้ไม่ใช่
อะไรนะครับ
ทำไมคู่คุณเผ็ดร้อนตลอดเลยอะ
เข้มขาวๆหน่อยอะ
นั่นน่ะสิสงสัยเหมือนกัน
เพราะว่าชอบกินเผ็ดครับผม
เอ๊ะ
เผ็ดมากเผ็ดน้อย
เผ็ดมากน่าจะมากครับผม
เอ้ย
<laughs> เพราะเป็นคนแซ่บ
เออเอาเลย
อะอย่างวันนี้ตอนแรกได้มาดูกับแฟนๆด้วยเออ
ครับ
ครับ
มีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรจะบอกแฟนๆก่อนที่จะมาดูกับเราไหม
แฟนๆจะได้เห็นอะไรในวันนี้
ได้เห็น อี พี หนึ่งครับ
ใช่ครับอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนแล้วก็
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย
แน่นอนเลย
น่าจะได้เห็นตัวอย่าง อี พี สองด้วย
ใช
อ่าใช่หรอจริงเหรอเออ
่ วันนี้เห็นผู้กำกับด้วยนะครับเห็นผู้กำกับ
อ่
เออ
ด้วย
เห็นเอ่อนักแสดงกิตติมศักดิ์นะครับพี่เกตนะ
า
อ่
ครับ
เออ
ากิติมศักดิ์
แล้วแล้วแล้วคุณต้องไปไงต่อ
ครับ
อะไรนะครับ
คุณต้องไปเหรอ
ด้วยใช่ไหม
ไม่เห็นครับโอ้โหกลับก่อน
เดี๋ยวอูกลับก่อน
อ่าฮะ
อะไรแจ๊สเปอร์เรียกตัว
ต้องไปรับแจสเปอร์ต่อ
เอ้ย
<laughs> ไม่อยู่ก่อนอยู่ก่อนจริงๆตื่นเต้นมากๆตั้งแต่อ่าวันปิดกล้องอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
จริงๆอยากให้ on ไวตั้งแต่วันนั้นเลยอ่ะคือปิดกล้องปุ๊บอยากให้มัน on เลยอ่ะเพราะว่าอยากดูซีรีส์เรื่องนี้มากๆแล้ว
ครับ
ใช่แล้วครับ
ก็จริงๆเราได้ดูแบบบางซีนคร่าวๆไปแล้วคือภาพอ่าต้องการันตีได้เลยว่าภาพสวย
อือฮึ
อืมมากมากครับ
มาก แล้วก็บรรยากาศที่ทุกคนจะได้รับเนี่ยคือเหมือนได้ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่หกจริงๆเลย
พร้อมกับพวกเราอ่
ใช
ครั่บ
า
แต่คือจริงๆกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเลยนะตั้งแต่แบบอ่าแบบ trailer ที่ออกไปอะไรเงี้ย
อ่
ครับ
แล้วก็แม้ทั้งวันนี้เองบัตรก็คือแบบโซเอาด้วย
า อุ้ย จริงไหมเนี่ย
เราไม่รู้เหรอ
บอก
เรารู้ไหมเราต้องรู้แหละ
บอกแล้วว่าแผน แผนเหมาของเราได้ผล
ไม่รู้ครับ
จริง
เออเราอุ้ย
เออ
จริง
จริงๆเราแอบมาคุยกันหลังบ้านกันสี่คนนะครับจริงๆว่าเรา
ว่าแบบเอ้ยเท่าไหร่นะ
เราเราเราลงขันไหม
เราเหมาเหรอ
เออเราลง
แปะแปะแล้ว
เออ
เราลง
เราเหมาเห
กัน
เออเราลง
รอ
เออ
ขันไหมใช่เออ
เออ
คุยกับพี่เกดว่าพี่เกดเรามาลงขันกันไหมอย่างเงี้ย
เออ
มีซี
เออ
อี โอ อย่างคุณอินอยู่ไม่ต้องลงขันหรอก
อุ้ยไม่หรอกครับ
<laughs>
ต้องเป็นครูสอนฝรั่งเศส
ใช่ครับ
มันต่างกับฝรั่งเศสปัจจุบันยังไง
โอ้
กับ
โอ้อ่ะอันนี้เป็นเป็นงานหินเหมือนกันครับ
นี่
จริงๆ ตอนที่รู้ว่าจะได้อ่ารับบทเป็นครูสอนฝรั่งเศสเนี่ยแปลว่าต้องพูดเก่งใช่ไหมครับพูดภาษาฝรั่งเศสเก่งก็อ่าขออันดับแรกเลยคือผมขอรีบไปเรียนก่อนเลยเพราะว่ากลัว
อืม อือฮึ
<laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับก็ไปเรียนกับครูสอนฝรั่งเศสจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนถ่ายตอนถ่ายทำอะครับก็ก็คือจะมีคุณครูเขาประกบด้วยทุกซีนเลย แล้วก็ผมคิดเอ่อเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาเวลาถ่ายทำนะครับ
อ่า
ก็คือผมแบบว่าแปลเหมือนเหมือนอ่านจีนแล้วแปลพินยินนะฮะผมคือแปลเป็นคาราโอเกะออกมาก่อนแล้วค่อยจำเพราะว่าภาษาฝรั่งเศสอะ
อ่า
vocabulary มันไม่สามารถจำได้จริง
อืม
ๆ มัน
อ่าฮะ
มันยากจริงๆอะก็เลยเวลาถ่ายก็คือให้คุณครูพูด แล้วก็ผมก็คือพูดตามอ่าประโยคต่อประโยคเลยแล้วแล้วก็มันจะแม่นแล้วมันก็จะไม่ถูกไม่ไม่ไม่ผิดเลยอะครับใช่
อืม
ที่จริงหนังดูไหมว่ามัน
ไม่ถูกเลย
ไม่ถูก ไม่ถูก
โอ้เท้าความ
ไม่
ก็เลยเท
มานานเท้า
ผิดเลยไม่ผิด
ก็เลยเท
ความมานานมาก
เลยใช่
พูดมานานสุดท้ายผิดอยู่ดี
ความหมาย
ต่างต่างต่างเพราะว่ามันเป็นอ่านอกจากเป็นฝรั่งเศสแล้วอ่ะเป็นฝรั่งเศสที่เป็นอ่าราชาศัพท์
ราชา
อือฮึ
ด้วย เพราะขนาดคนที่เล่นเป็นคุณพ่อผมพี่เดวิดเป็นคนฝรั่งเศสก็พูดไม่ได้ต้องไปเรียน
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นฝรั่งเศสแบบ
ใช่
ตัวสะกดยากมากๆครับ ก็คือต้องไปเรียนด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ใช่พี่เดวิดบอกว่าเขายังแบบยังไม่แม่นเลยเหมือนกันก็ต้องไปเรียนเพิ่ม
อืม
พี่อินพอจะแบบได้สัก
เนี่ยครับ ผม
แนะนำตัวแนะนำแนะนำแนะนำซีรีส์หน่อยแนะนำซีรีส์สิ
สักคำก็ได้สักคำก็ได้เออสักค
แนะนำตัวแนะนำตัว
แน่นอนเลย
โอ้โหก็แนะนำว่าเรื่องอะไรไง
ฮะ ไม่ส่วนใหญ่จะเป็นคำมากกว่าอะยกตัวอย่างเอาแค่คำว่าพ่อคำเดียวเนี่ยก็คือ père
แปะ
ฮะ
père
ฮะ
มีความจีนๆเหมือนกัน นะ
P E R E père
ไป
เออ
แปลก
แบ็ค
หรือว่าแบบ
อ่า
แม่อย่างเงี้ยครับก็แบบมาคุ้งหรือว่าเออ
แบ็ค มาคุ้ง
มาคุ้ง มันก็จะมีเหมือนกับฮอนคู่คอควายอยู่ในคออะครับอย่างนั้นนะครับ
อ่า
ำอ่ะแล้วเรียกแล้วสมมติถ้าเรียกพี่เรียกพี่เกด
จะก็จะเป็นชื่อเลยก็ก็ก็จะเป็นที่ชื่อเลยครับผมใช่
จะชื่อเลยครับ
ซึ่งพี่เกตต้องพูดกับพี่อินใช่ไหมเราก็ต้องสามารถพูดได้ใช่ไหม
เออ
แปลก
ใช่คือไวมาก
เอาสิ เอาสิ
คือคือคือคำ
เอาสิ
เลย
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นแบบ
เออ
คำมันยากมากเลยอ่ะเออ
เป็น feel daddy daddy daddy
Daddy อ๋อ
ใช่
แปลก
เชื่อมเชื่อม
อ่ะแล้วนักแสดงรอบ
ไม่เรามีนักเรียนด้วย
เออ
อ่านักเรียนนักเรียน
เฮ้ย
นักเรียนครูเคยสอนมาแล้ว
นักเรียนอ่ะ
เคยสอนคำว่ารัฐมนตรีไว้ครับคุณ
หลังห้องครับ
โอ
จำได้หรือเปล่า
เอ
้
อ
เออ
อ่าในส่วนของรัฐมนตรีนั่นเดี๋ยวขอขึ้นเป็น keyword ข้างล่างผม
อ่า
เออ
อ่ะ
ไม่พูดไม่พูด
จบเลยเหรอ
พูดไม่ได้
คือถ่ายเสร็จแล้วไงอยากให้ดูในอยากให้ดูในซีรีส์ครับอยากดูในซีรีส์
ใช่ ไม่ถ้าเราพูดไปเลยอ่ะมันคือแบบไม่ได้เดี๋ยวคนแบบอุ๊ย
เออมันไม่สนุก
อ่าซึ่งความคาด
ใช
เออ
หวัง่ที่อู๋ตรงอู๋ต้องได้เพราะว่าเราดูคงอยากพูด
เอาอีกเลยอยู่อยากพูด
บองชู
เอ
เอ
อ
เชื่อเชื่อมาแปลอู
อ
เออ
เน่
คนที่คนที่ไม่เรียนอ่ะได้สุด
อันนี้
อ่ะแล้วนักแสดงรอบข้างอ่ะ
ครับ
เขาดูว่าเป็นทีมใหญ่มีรุ่นใหญ่เยอะแยะเลย
อ่าใช่ครับ
ดีครับนอกจากรุ่นใหญ่แล้วก่อนจะไปถึงรุ่นใหญ่เราพูดรุ่นเล็กก่อนดีกว่าเป็นน้องชายผมน้องฟอร์ด
รุ่นเล็ก
ครับ
ใช่
เป็นหรือว่าน้องทิวาในเรื่องแล้วก็ร้องเพลงประกอบซีรีส์
อื
เพราะมาก
เราด้วยเพราะมากทุกคนก็จะได้ฟังกันวันนี้วันแรกเหมือนกันครับใช่
ม อ่า
แล้วคุณพ่อคุณล่ะคุณพ่อคุณล่ะ
พ่อผมกับพี่เดวิดครับ
อือฮึ
ก็พลังการแสดงเหลือล้นเหลือเกินนะฮะวันหนึ่งก็นอกจากผมต้องพยายามรับมือการแสดงแล้วก็ต้องรับมือกับพี่เดวิดด้วยเหมือนกันนะผมเขาชอบแกล้งอ่ะเขารู้ว่าผมแบบจะซีเรียสมากเวลาวันไหนที่ที่มีภาษาฝรั่งเศสเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันยากจริงๆนะมันยากจริงๆคือขนาดผมเล่นมาเป็นสิบเรื่องแล้วผมว่าเรื่องเนี้ยยากมากๆเลยใครแกก็จะคอยมาแบบผมพูดผิดแกก็จะมา
อือฮึ
อ่า
แบบแย่หน่อยแต่จริงๆแกก็ช่วยนะแต่ว่าแกชอบชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้รับมือกับพี่เดวิด
เออ
และรับมือกับพี่แหนมเป็นยังไงบ้าง
ง่ายมากแค่รับบทเป็นลูกกอล์ฟให้พี่แหนมตี
อ่า
เพราะพี่แหนมเขาจะอยู่ท่านี้ทั้งวัน
ไม่ก็ warm คอ
ใช่เขาจะเขาจะ warm คออยู่
เออไม่ก็ warm คอ
แต่พี่แหนมเขาเก่งมากๆเหมือนแบบภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้เขาจะดูแบบผู้ชายอบอุ่นอะไรอย่างนี้
อืม อ่าแล้วพอเห็นแล้วอ่ะ
ร้อนเลย
อุ่นอบอะไรอ่ะส่งอะไรมาไม่เขา พอเขาเข้า character ที่เป็นตัวละครปุ๊บอะเขาโชว์ศักยภาพของการเป็นนักแสดง
อืม เฮ้ยน่ากลัวมากนะ
ที่ดีมาก คือพี่อินเนี่ยเข้าด้วยบ่อยมาก
อือฮึ
<laughs> โดนด่านะ
โดนด่า
<laughs> คือเยอะมาก
<laughs> คือเอ่อในเรื่องก็จะเป็นเหมือนกับโดนตัวโดนรับ
ใช
ครับ
ของพี่แหนบอีกที่นึงครับ
อย่างหลายคนแซวพอเห็น
อืม
trailer หลายคนบอกว่า จี เอ็ม เอ็ม ลงทุนเท่าไหร่ เพราะว่าด้วย production เอยด้วยเสื้อผ้าเอยนู่นนี่นั่น
บอกเขาไปอู
เออ จีเอ็ม
โอ
เอ็ม ที วี เราคิดว่ามัน
้
บอกเขาไป
อลังการขนาดนั้นป่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเปิดเผยตัวเลขกับผลประกอบการปีนี้เลยนะ
อันนี้ไม่
โอ้โหตาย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 
ประมาณยี่สิบหลักอะครับ
พี่อินก็จะตัดสินตรงนี้ด้วย
เออ
จริงๆ พอเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งแต่เราคนรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการกว่าที่เคยมามา
อ่า
โอ้ย
นี่นะนี่ว่าใหญ่กว่าที่คิดอีก
อ่ะแต่ละคนคิด
อืม
เออ
ว่าอะไรที่มันยิ่งใหญ่รู้สึกว่าอู้
นี่ว่า
พี่ถาให้มาขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ก็รู้สึกอย่างจริงๆเออ
เอาจริงๆรู้สึกว่ามัน
หมายถึงว่าเออจริง
รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่เรารู้แล้วว่าเราจะได้รับบทในเรื่องที่เป็น
ๆใช่ครับ
ใช่
พีเรียดเรื่องแรกของ จี เอ็ม
อือฮึ
เอ็ม ที วีก็คือแบบตอนแรกก็คือประหม่ามากตั้งแต่แรกเลยด้วยด้วยความแบบเออเราสองคนก็แบบ
ใช่
ยังไม่เคยประกบรุ่นใหญ่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้มาเจอแบบพี่เกตพี่อินอย่างเงี้ยเราก็มีความเกรงๆในช่วงแรก
อืมรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่
ใช่ครับก็มีความเกรงๆในช่วงแรกแต่ก็
เออ
มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีอ่า
รุ่นใหญ่แต่อายุยังยังน้อยนะครับ
ใช่ยังหน้ายังเด็ก
เอ่อประสบ
ขอบคุณมากครับ
อยู่ครับ
คุณนะ
ประสบการณ์ในวงการเยอะเออ
อ่า
ซึ่งเราทั้งสี่คนก็คือไม่ขอรับค่าตัวเลยเพื่อที่จะสนับสนุนใน
เอ อ
ก็
จริง
ให้อู๋พูดเลยดีกว่า
อืม
ไม่รับ
ให้อู๋พูดเลยดีกว่าพี่ถาฟังอยู่นะ
ๆจริงๆ อ๋อ ยังมีค่าข้าวที่ต้องกินอยู่นะพี่
<laughs>
ก็เหมือนตัวละครนั่นแหละครับพี่ถาก็ไอ้เมฆไอ้เมฆมันก็ต้องทำงานหาเงิน
อ๋อจริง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 
น
เนาะ
เอ
ะ
อ
อ่ะเราเราคิดไงว่าความอลังการในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้จัดเต็มครับอ่าทั้งทั้ง
ครับ
production ทั้ง
อืม
scene ต่างๆแล้วก็เพลงเพลงก็จะไม่ได้มีแค่อ่าเพลงของน้องฟอร์ดคนเดียวจริงๆก็จะมีเพลงมากกว่านี้ด้วยใช่ไหม
อือฮึ อุ๊ยเหรอ
อุ้ยก็พูดได้แค่นี้ไง
อุ๊ย อ๋อเราบอกไปแล้วจริงๆก็มีมันก็มี
เออ เธอจะอุ๊ยอะไรเขาออกมาไม่รู้จะออกยังไงเออใช่ไหมถูกไหม
<laughs> เธอก็อย่าดุฉันได้ไหมล่ะฉันก็อยากเล่นบ้างอ่ะ
พูดได้ไหมครับพูดได้ไหมพูดได้เออ
ก็เดี๋ยวพี่เดวิดจะร้องเพลง
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
ไม่ได้พูดได้พูดไปแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวอูจะร้องสดให้ฟังตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ
อ๋อ
<laughs> เออ
เอ๊ะ
สู้ๆครับผม
เอ๊ะ
ส่ง
ความรักของฉันและเธอช่างอัศจรรย์เอาเพลงไอ้ฟอร์ดไง
พอแล้วล่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เพราะไหมเพราะเนาะอืม
อ่าอ่า
ทำไมแห้งกันจังเลยอ่ะ
เออ
ไม่รู้คนร้องรับเต็มอะเมื่อกี้
เออ
เออ
ไม่ความมันมันมีใน trailer อยู่
อุ๊ยเมื่อกี้เกินเจ็ดคำ
มันมีใน trailer แล้ว
เมื่อกี้เมื่อ
แล้ว
มีในตัวอย่างแล้ว
กี้เกินเจ็ดคำนะ เมื่อกี้เกินเจ็ดคำนะ
อะไรนะ ความรักของฉันและเธอช่าง
ไม่ของค่ายเราเขาไม่เขาไม่เขาไม่คิดตังค์เราหรอกมั้ง
เธอรู้เหรอ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เอาโอ้ไม่อยากอยู่ตรงนี้ละ
อย่าคิดเลยเนาะ
เอ้ย
<laughs> รอเล่นนะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เออ
โอเคโอเคโอเคอ่
ครับ
ทั้งแฟนไทยและแฟนอินเตอร์ก็อยากรอชมพวกเรา
า
ครับ
ให้ฝากแฟนไทยก่อน ฝากซีรีส์
อ่ะฝากฝากได้เลยฮะ
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับกับ
วันนี้ดูตอนแรกแล้วก็ฝาก
<laughs> ดูช็อตๆฝาก
วันนี้ดูตอนแรกแล้วก็ฝากว่าได้ดูเมื่อไหร่
อ๋อได้เลยครับ
ที่ไหน ทางการติดตาม
ที่ไหนนะ
ที่ไหน
ก็ฝาก
อ๋อจริง
ที่นี่อะพี่
เริ่มเลยไหมเริ่ม
อ่ะ เริ่มเลยนะครับ
ฝากด้วยนะครับกับจารึกรติชา ห้าสี่สามสอง
เฮ้ย
ไม่มันไลฟ์นะสิจังเฮ้ย
ไม่โออันนี้ไม่โอ
โอ้อะไร
เอ้ย
ไม่โอเล่เอ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
นี่นี่
ขอโทษที่เอามาใช้นะคะน้องบูม
ออกสื่อ
ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์จารึกรติชานะครับหรือว่า Memoir of Rati นะครับก็จะได้ดูตอนแรกกันแล้วนะครับวันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับก็จะได้ดูพร้อมๆกับแฟนๆทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้มาก็สามารถดูสดได้นะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับสองทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับสามทุ่มครึ่งครับ
ใช่แล้ว
ก็คือแบบว่าวันเดียวกันได้เลยอ่า
ใช่
ถูกใจ
อิ่มเอม
อ่ะถามต่อไงฮะ
ปลื้มปริ่ม
ฝากฝากแฟนอินเตอร์
อร่อย
อ่ะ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 
เราเป็นไรนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ พี่
เราเหรอ
แฟนคลับเยอะนะเมื่อกี้ข้างล่างแฟนอินเตอร์อะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่เยอะมาก
ก็จะเป็นส่วนของฝรั่งเศสลองพูดฝรั่งเศสสิ
อ่าเริ่ม
โอ้โหฝรั่งเศส
ที่กลาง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 
อังกฤษก็พอ
กลางๆดีกว่า
กลางอังกฤษ
อ่า
กลางๆเออภาษาอังกฤษ
ก็พอ
ได้
อ่าได้ก็ tonight tonight we are going to have the first episode of MemoirOfRati which is um จารึกรติทาเอ่อรติชา
โอ้ยเหนื่อย
in Thai uh, and the channel uh, would be
Yes. G M M twenty-five.
on G M M twenty-five
Yes.
uh, at
At uh
กี่โมงนะจำไม่ได้
สองทุ่มครึ่ง
uh eight thirty.
eight thirty and also like uh, to watch uh, again uh, on the Netflix on nine thirty
eight thirty. Yes. Yes.
yeah
Yeah.
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ขอด้วยนะคะ